สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนักเตะญี่ปุ่นที่เปิดใช้ทองได้น้อยมากๆเลยนะครับ 200 ทองพอๆกับเจชนาธิปของเราเลยนะครับ นั่นก็คือนากามูระนะครับ นากามูระคนนี้เลย ไม่ใช่นากามูระเซลติกนะครับ แต่เป็นนากามูระ one man club ที่เล่นให้ลีกเดียวในญี่ปุ่นลีกบ้านเกิดของเขานะครับ ก็มาดูกันว่าค่าพลังจะสักเท่าไหร่เชียว มาดูกัน ก็ก่อนจะรีวิวก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ก็ใน YouTube ตอนนี้มีปัญหานิดนึงนะครับ ก็แนะนำว่าให้กดเข้าไปที่ไบโอช่องผม แล้วก็กดที่รูป YouTube ได้เลยนะครับ จะได้ไม่สับสนกัน ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับนากามูระร่างนี้นะครับ ก็จากที่สังเกตนักเตะญี่ปุ่นที่มาแต่ละคนก็จะมีแต่ AMF ทั้งนั้นเลยนะครับ ชินจิคากาวะก็ AMF นากาตะก็ AMF อินุอิก็ AMF AMF เต็มไปหมดเลยนะครับ ร่างนี้มาสักทีนะครับ CMF ที่เป็นญี่ปุ่นคนแรกของเกมนี้เลยนะ ก็นากามูระนะครับ อัพเวลตันอยู่ที่ 91 นะครับ สูง 175 เซน อายุ 26 ปีนะครับ ร่างนี้ เล่นได้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ LMF AMF DMF แล้วก็ CMF นะครับ เกมรุก แล้วก็กองกลางทำได้ดีเลย มาดูค่าพลังคร่าวๆกันนะครับ ไปกันแบบไวๆเลยค่าพลังเกมรุก 87 ball control 93 การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 83 ความแข็งแกร่งในการครองบอล 90 ส่งต่ำ 95 ส่งโด่ง 87 จบสกอร์ 90 นะครับ เป็นกองกลางที่จบสกอร์ดีอยู่นะครับ มง 66 ปั่นฟรีคิก 86 ปั่นโค้ง 81 สปีด 78 สปีดค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ออกตัว 86 พลังการเตะ 85 กระโดด 70 เข้าปะทะ 73 balance 82 stamina 91 วิ่งได้ทั้งเกมเลยนะ พลังเกมรับ 71 เข้าแย่งบอลอยู่ที่ 61 ดุดัน 68 นะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้ ฟอร์มการเล่น 3 เอ้ยไม่ใช่ดิ เท้าข้างไม่ถนัด 3 ฟอร์มการเล่น 6 นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ดีเลย สกิลมีทั้งหมด 8 สกิลนะครับ มี Double Touch Long Range Shooting Rising Shot First Time Shot One Touch Pass Two Passing Weighted Pass แล้วก็ No Look Pass นะครับ ก็เน้นส่งกับยิงนะ ถ้าดูคร่าวๆ ก็สรุปนะครับ ก็ถ้าถามผมว่าคุ้มไหมถ้าเราไล่ล่าคนนี้คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าถ้าใครเป็นสายสะสมสายอะไรพวกนี้ และยิ่ง CMF มาเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกด้วย เพราะถ้าให้ดูนี่ก็ AMF นะครับ นากาวะ เอ้ยไม่ใช่นากาวะ คากาวะก็ AMF มีแต่ AMF ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับผม ถ้าใครเป็นสายสะสมก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม